คุยขโมงบ่าย3 โมง
คนตุรกีหรือคนตุรกีครับ
อ้าว
มาทำผิดในประเทศไทยหลอกกันเองครับตามภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เองครับ
อ้าวโดนมัดเลย
นายมาซีนเออร์โคครับเป็นชาวตุรกีอายุ 36 ปีแล้วนะเป็นนักธุรกิจเทรดหุ้นแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเงินสกุลดิจิทัลคริปโตบิตคอยน์ครับปรากฏว่าถูก 3 คนร้ายนะครับจับใส่กุญแจมือไพร่หลังแล้วก็รัด <laughs> ด้วยนะครับสาย cable tie ครับคือสายรัดนะครับแบบไฟฟ้าแบบหัวล็อกนี่นะจำนวน 2 เส้นครับนอกจากนี้ยังมัดมือมัดเท้าด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับในช่วงตีหนึ่งที่คอนโดมิเนียมภายในวัด หลังนะครับวัดหนองพังแคหมู่ที่ 2ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีปรากฏว่านะครับนี่ผู้เสียหายเนี่ยนะโอนเงินคริปโตหรือเงินสกุลดิจิทัลรวมมูลค่าเกือบ10 ล้านบาทนะครับไปครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้เจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบนะครับหลังจากที่ได้รับแจ้งจากผู้เสียหายแล้วไปสอบถามรปภ.นะครับบอกว่าได้ยินเสียงว่าอย่างนั้นนะครับก็ขึ้นไปช่วยเหลือเลยเพราะว่าเป็นคนที่เช่าคอนโดหลังนี้ใช่ไหมคุณเดชานี่นะ
อ๋อ เออ
ปรากฏไปช่วยแก้มัดออกได้นะครับพบว่าอะไรครับ จะเปิดเผยอะไรมากก็ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของสิทธิใช่ไหมครับสิทธิผู้เช่าแล้วก็สิทธิลูกค้าแต่เมื่อเกิดความเสียหายแล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่เสียหายคือคนตุรกีนั่นเองนะครับจะไปแจ้งความเอาผิดวันนี้ตำรวจก็เลยลงแกะรอยปรากฏว่าเป็นไงครับคนที่บอกว่ามาบังคับนะครับให้มีการโอนบิตคอยน์เนี่ยเงินสกุลดิจิทัลนี่ครับ10 ล้านกว่าบาทเป็นคนตุรกี
ด้วยกัน
ทั้งหมด3คนด้วยกันแล้วก็คนที่เสียหายก็เป็นคนตุรกีเช่นเดียวกัน1คนก็รวมเป็น4คนเพราะฉะนั้นบ้านเรา
อ๋ อ
ไม่รู้นะครับต้องบอกเลยแล้วครับว่าจีนก็ว่าแล้วอันนี้ตุรกีมาอีกนะครับแขกขาว เป็นเวทีแห่งการกระทำผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม เอากัมพูชาก็มายิงกัน
ครับโอ้
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลายรวมอยู่มากมาย